เมนูเดิมๆ มิสเตอร์ M150 กินกะเพราเนื้ออีกแล้ว วันนี้ได้นางเอกมาด้วยนะ
ไม่ได้กิน
นี่ ราดหน้าหมี่กรอบ ตอนกลางคืนก็พาไปกินราดหน้า ตอนเช้ามากินราดหน้าอีกแล้ว
ไม่รู้จะกินอะไรอะ ซีอิ๊วก็เบื่อ
ราดหน้าหมี่กรอบ แต่ว่าใช้ดอกกระหล่ำ ไม่ใช่ใช้คะน้านะ
คะน้าอ่อนๆเพราะว่าเราคะน้าแก่ก็กินไม่ไหว
ไปเลี้ยงรุ่นมีคนชมว่าสาวสุดเนี่ย <laughs> นางเอกเขาชมว่าสาวสุด
ฮะ
คนอื่นเทาหมด อาม่าสาวอยู่คนเดียว
โอ้ดูไม่ได้เลย บางคนดูไม่ได้จริงๆ
นี่ต้องให้ FC นี่ทายว่าอายุเท่าไหร่
เลือกคน
แต่อายุอาม่าเท่าไหร่ เอ้านี่
74 75เข้าแล้ว
75 ดูเดี๋ยวซูมเข้าไป
เหี่ยวหมดแล้ว
ไม่มีเราเหี่ยวหรอก อย่างนี้ไม่เหี่ยวหรอก 75 อย่างนี้เหี่ยวจะเรียกว่าอะไรอ่ะ
ตามอายุน่ะแม่อยู่ในหนึ่งในนั่นเลย
นี
เอาจ่ริงๆอันนี้พูดตามรับจริง
number one น่ะ รู้จักไหม
ตาเนี่ยอู้ยทั้งเหี่ยวทั้งย่นทั้งอะไรนั่นเลยแถมแต่งหน้านะโคตรดูไม่จืดเลย
อันนี้ 74 อันนี้ให้ทายนี้ ให้ทายอากง
พงเขา83
นั่น
กระโปรงก็แข็งแรงกระโปรงก็หน้าตานั่นดู
83 นี่ก็หน้าไม่แก่นะ
เออใช้ได้
ไม่เพิ่งเข้า ยังไม่เข้าดี
ฮะ
ยังไม่เข้า 83มัน
นั่นแหละจะเข้า
82เต็ม
อันนี้ก็จะเข้าไงเนี่ยนี่ยังไม่เข้าเข้ากุมภามีนาเนี่ย
83 มันต้อง
มีนาเข้า
มีสาผ่านนู่น
74 กับ 83กินเต็มอิ่ม นอนเต็มอิ่มเนาะ ไม่ได้มีเรื่องให้อะไร
เขาโทรศัพท์ไปหาแบบ
โอ้
บอกมองเห็นกันเนาะคุยกันไอ้กูห่วงนอนอยู่ ไอ้ขวกอยากมาจนแต่มาไม่ได้
เอาแน่นอน
นอนอยู่ไหนอะ นอนอยู่บ้าน
ขับรถไม่ได้แล้ว
ก็นอนอยู่บ้านด้วยก็นอนอยู่
หมดแรง
เอ้า
อยู่กรุงเทพ
นึกว่ามันซื้ออะไรไม่ได้ซื้ออะไรเนี่ย
นอนหมดแรง
เอ้าก็นอนอยู่บ้านประจำเหมือนกับยายนวลนอนอย่างนี้แหละ
ขับรถไม่ได้ไง
ไม่ก็ ถ้าเหมือนไอ้โสไง ถ้าฟอกมามันจะแบบ จะไม่ไหว มันจะโทรม
ขับรถไม่ได้ตั้งแต่อยู่นี่แล้วเริ่มไม่ได้เลยจึงกลับไป